เฮ้ย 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 เฮ้ย
หนีพี่
หนียากว่ะ หนียาก ติดต้นไม้ อุ้ย อย่าเข้ามานะ เฮ้ย เฮ้ย ไป ไป
ตันมาพี่ เอาไงอยู่
อุ้ย
ตันพี่ตัน
เฮ้ย มันยังไม่เข้ากัน
ตอนนี้เราต้องแข่งกับเวลาแล้วนะท่านผู้ชมนะ ฝนตกหนักแล้ว ผมต้องรีบทำหลังคาให้เสร็จให้ทันนะ ไม่งั้นคืนนี้ผมได้นอนเปียกฝนแน่นอนครับ โอ้ย ได้ปะ เนี่ยครับ บรรยากาศก็มืดแล้วนะท่านผู้ชม น่าจะประมาณเที่ยงคืนกว่าๆแล้วนะ บรรยากาศรอบข้างมืดมาก เงียบมาก คืนนี้เราก็นอนกันไม่ได้เลยนะท่านผู้ชม ไม่รู้ผมจะได้เจอกับตัวอะไรมั่งก็ไม่รู้ครับ ก็ยังไม่กล้าหลับนะท่านผู้ชมนะ ผมก็จะเฝ้าดูอยู่อย่างนี้ เพราะว่านอนไม่หลับนะ น่ากลัวมากเลยครับ ผมนอนไม่หลับกันเลยครับ ผมก็รอยันเช้านะฮะ ก็จะนั่งรอกันอย่างเงี้ยฮะ นั่งยันเช้าเลยครับ บรรยากาศข้างล่างนะฮะท่านผู้ชม มืดมากเลยครับ บรรยากาศข้างล่างมืดมืดเลยครับ ไอตัวประหลาดเมื่อกี้มันก็หายไปแล้วนะ หายไปสักพักแล้วนะ ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะโผล่มาตอนไหนนะ ผมถึงไม่กล้าหลับนะ ตอนนี้ก็ยังไม่กล้าหลับเลยนะ เพราะผมก็กลัวครับ กลัวว่ามันจะขึ้นมาได้ ตอนนี้ก็เงียบมากเลยนะท่านผู้ชมนะ ยังไม่มีเสียงอะไรเลยครับยังไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรเกิดขึ้น โคตรเงียบอะ เงียบจัด อันนี้ผมก็ยังไม่เจออะไรนะ ยังไม่เจออะไรเลยนะ บรรยากาศสยองมากครับ บริเวณรอบๆว่า ยังไม่มีอะไรเลยนะท่านผู้ชมนะ ผมว่าตัวนั้นมันน่าจะไปแล้วแหละ ก็ไม่มีอะไรนะท่านผู้ชมนะ
เฮ้ย ปวดท้องว่ะ
อะไรวะ
ปวดท้อง ปวดท้องมากเลยตอนเนี้ย
ท้องไหน
ท้องขี้เลย
จะลงไปยังไง
ไม่ไหวแล้วเนี่ย
ข้างล่างน่ากลัวนะ
ผมว่าไม่มาแหละ
แต่ว่าไม่ได้เจอสักพักแล้วแหละ ถึงจะลงไปหรอ
จะบอกมีดมองไปเลย
เออเอามีดไปเอามีดติดตัวไป
เดี๋ยวผมดูก่อน
ระวังระวังนะเว้ย
ว่ามันไม่น่ามีอะไร
ดูรอบๆให้ดีก่อนดูรอบๆให้ดีก่อน ไป
พี่ดูให้ผมเลยนะ
เฮ้ย ดูรอบๆก่อนดูรอบๆก่อนเดี๋ยวค่อยลงไป
ผมไม่ไหวแล้ว
อันตรายอันตราย
ผมไม่ไหวแล้วพี่
เออค่อยๆลงไปค่อยๆลงไป ค่อยๆปีนลงไปนะ เฮ้ยระวังตัวให้ดีนะดูรอบๆให้ดีนะ
เห็นป่ะพี่
ไม่มียังไม่มีใครเอาเลยชี้เลย เฮ้ยเสร็จยัง
แป๊บนึงพี่เสร็จแล้ว
ระวังนะค่อยๆขึ้นมานะดูรอบๆให้ดีด้วย
แป๊บนึงพี่
เสร็จแล้วก็รีบขึ้นมา เฮ้ยเร็วเร็วรีบขึ้นมาเร็ว เร็วมีเสียงอะไรไม่รู้เร็วเร็วรีบขึ้นมา เร็ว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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เดี๋ยวเราลงไปตามมันก่อน เดี๋ยวลงเฮ้ย เฮ้ยมีดก็อยู่กับมันด้วยเดี๋ยวลงไปตามมันก่อน เฮ้ยมันวิ่งไปไหนแล้ววะ เฮ้ยวิ่งไปไหนวะ มีดก็อยู่กับน้องผมนะ ผู้ชม เดี๋ยวผมจะไล่ตามมันก่อน เฮ้ยผมเห็นไฟฉายแวบๆ ตอนนี้ผมก็ต้องระวังตัวนะ ไม่รู้ว่าน้องผมจะเป็นไงมั้งเนี่ย ไอ้ไทย เฮ้ยไปไหนวะ ไอ้ไทย ท่านผู้ชมครับผม เฮ้ย ไอ้ไทยมันอยู่ไหนวะ ผมก็ไม่มีอาวุธด้วยนะท่านผู้ชมนะ กลัวเหมือนกันครับแต่ว่าผมจะหาน้องผมให้เจอนะ ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน อยู่ไหนของมันวะ หาไม่เจอเลย ไอ้ไทยอยู่ไหนวะไทย เฮ้ยมันอยู่ไหนของมันวะ ไอ้ไทย มันอยู่ข้างไหนของมันวะ หาไม่เจอเลยวะ เข้าไปยังไหนวะเนี่ย เราก็เดินมาทางไหนวะเนี่ย ไอ้ไทย ไอ้ไทย ไปไหนเหรอวะ มันพาไปไหนวะเนี่ย ผมก็ไม่มีมีดด้วยนะท่านผู้ชม ไปไหนของมันวะ นี่ก็เข้าไปต่อไม่ได้แล้ว ทางเริ่มตันละ อุ๊ยโอ้โหอุ๊ยน้ำ อุ๊ย โอ้ยน้ำเกี้ยวมือ เฮ้ยท่านผู้ชม เฮ้ยเหมือนจะเห็นรอยต่อสู้วะ มันยังไม่เห็นรอยอยู่ตรงนี้ ไหนวะ เฮ้ย ไอ้ไทย เฮ้ยไทยได้ยินเปล่า เฮ้ย ไปไหนเหรอวะ เฮ้ย มันไปไหนของมันวะ เฮ้ย มีดเจอมีด เฮ้ย มีร่องรอยการต่อสู้ตรงนี้วะ เจอมีดนะดีนะ ป้องกันตัวได้อยู่ แสดงว่ามัน น่าจะอยู่แถวๆนี้ครับเฮ้ยผมเจอแสงไฟฉายนะท่านผู้ชม มันน่าจะอยู่นี่ ไอ้ไทย เฮ้ยมันอยู่นี่เฮ้ยไทยเป็นไรเปล่า เฮ้ยเป็นไรเปล่า เฮ้ยเป็นไรเปล่า ฮะ เป็นไรเปล่าเฮ้ยอย่าเพิ่งตกใจ
ไม่เป็นไรพี่
เป็นไรป่ะไม่เป็นไรป่ะ
กลับทางก่อนเลยพี่
มาล้างเองมาเหรอ มาล้างเองมานี่เหรอ
ใช่ไม่ใช่ โอ้
เฮ้ยระวังระวัง เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วเฮ้ยเฮ้ย
หนีแล้วพี่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
พี่บอกว่าไม่หนีพี่หนี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หนีพี่
นี่ยากวะนี่ยาก
หนีพี่ หนีพี่
ติดต้นไม้
อุ้ย อย่าเข้ามานะเฮ้ย ไป ไป ไป
ตันวะพี่ ออกไงอยู่
อุ้ย
ตันพี่ตัน
เฮ้ยมันยังไม่เข้าใกล้ตัวพี่ปะ
ตันตันพี่ตัน
เฮ้ยไปต่อไม่ได้แล้วตัน เฮ้ย เฮ้ยไปแล้วไป เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ขึ้นทางพี่ขึ้นทาง
ไป เฮ้ย ขึ้นห้างเร็ว เฮ้ยมาตามมาไม่ทันแล้วขึ้นห้างเร็ว
เดี๋ยวพี่เร็ว
เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยมันจะขึ้นมาแล้วไป อุ้ยมันขึ้นมาไม่ได้วะ
ขึ้นมาก่อนพี่ขึ้นมาก่อน ขึ้นมาก่อนพี่
เฮ้ย เฮ้ยเหนื่อยวะ
เหนื่อยมากเลยพี่
เฮ้ยเมื่อกี้มันเป็นอะไรวะ โดนมาลากไปเหรอ
ใช่พี่
เฮ้ยเอาโทร เอากล้องไปครับ มีดไปแล้ว เดี๋ยวจะปีนขึ้นแล้ว
เดี๋ยวพี่
โห หมดแรงเลย เฮ้ยมันยังไม่ไป นี่นะท่านผู้ชมผมก็เจอดีเขาให้แล้วนะ มันไม่ไปไหนเลยนะท่านผู้ชมนะ มันเฝ้าพวกผมอยู่ครับมันไม่ยอมให้พวกผมลงไปเลยฮะ น่ากลัวมาก เฮ้ยเมื่อกี้ยังเป็นอะไรปะ
ไม่เป็นไรพี่
โห ยังไม่ไปไหนนะท่านผู้ชมนะ โห ดูหน้าตามันนี่ มันเฝ้าเราอะนะ มันจะไม่ให้เราไปไหนแน่ๆแล้ว วันนี้ คืนนี้เราจะออกไปไหนไม่ได้เลยครับ โอ้ เมื่อกี้เกือบเอาชีวิตไม่รอด มันยังอยู่นะท่านผู้ชมนะ พี่ คนหรือเปล่าครับ กลัวแล้วครับพี่ พี่ใช่คนหรือเปล่า พวกผมกลัวแล้วครับ หายไปแล้ว เฮ้ย อยู่ใต้ห้างนะ อยู่ใต้ห้าง ยังไม่ไปไหนเลย ตกใจมากเลย เราจะนอนอยู่บนนี้แล้ววะ ฮะ
ไม่ได้แล้วพี่
ฮะ เหรอ อยู่ไม่ไหวแล้วละ ไม่กล้าอยู่แล้วละ เราต้องกลับบ้านแล้ว ฮะ หาทางกลับบ้านเถอะ
ใช่พี่
เดี๋ยวเราจะรอให้มันเงียบสักพักแล้ว แล้วผมก็จะรีบวิ่ง วิ่งกันเลยนะ วิ่งออกจากป่านี้ให้ไวเลยนะ ผมว่าอยู่กันต่อไม่ไหวแล้วครับ ผมจะลงจากห้างนี้ เหมือนเขาจะไม่ชอบเรา ไม่อยากให้เราอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชม
เก็บของ
เก็บของเถอะ ไป เอ็งถือมีดไป เดี๋ยว
เรา โอ๊ย ขอจุด
เดี๋ยวค่อยๆลง เดี๋ยวพี่ลงไปก่อนนะ
รอก่อนนะพี่ รอก่อนนะพี่
เก็บของ เก็บของ เก็บของให้เรียบร้อยเลย
พี่
เดี๋ยวเราจะลงกันก่อนนะ ลง หมดแรงเลยว่ะ ถ้ามันมา เอามีดกันเลยนะเว้ย เฮ้ย ค่อยๆลงมา เร็ว ไป หาทางออกก่อน เฮ้ย รอด้วยดิวะ ไม่มีมีด น้ำเยอะจัด เฮ้ย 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 มันมา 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 อยู่ฝั่งนี้ อยู่ฝั่งนี้ เอามีดมาเร็ว
มีด พี่ เข้ามานะ ฟันนะ ฟันนะ เอาทางออกก่อนพี่
โอ้ย ตามผมมา มีแต่ป่า มีแต่ป่า มีแต่หนาม รอด้วย รอด้วย
เอามาพี่ เอามา เดี๋ยวเข้ามานะ ฟันนะ
โห รอด้วย รอด้วย
เอามาพี่ เอามาพี่
มีแต่หนาม มีแต่หนาม ออกยาก ค่อยๆ ออก ค่อยๆ ออก อยู่ข้างหน้าดิ
กลัวพี่เร็ว
เฮ้ย มันตามมาอีกแล้ว เอา ไอ้ไทย จับกล้องไว้ เอามีดมา
ไป ไปพี่ รีบหนีพี่
เดี๋ยว
รีบหนีพี่
ดูนะมัน ดูมา
รีบหนีพี่
เอาอีกทีหนึ่ง เอาอีกที ไป
พี่พอรีบหนีแล้ว
ไป
เร็ว
หนี
มันดิ้นอยู่พี่
ไปเร็ว ไป วิ่งเร็ว
ไป